ขับเที่ยวไปเรื่อยนะครับ by MotorcycleCHAMP ตอนนี้เรามาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับผม เป็น EP ที่เรายังอยู่จังหวัดน่านกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดน่านเนาะตอนนี้เราอยู่อำเภอปัวนะครับ จังหวัดน่านเนาะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจครับทำไมเสียงมันต่างกัน เพราะว่า EP ที่ 3 นี้ผมจะเป็นการลงเสียงเอานะครับ ทุกคน เพราะว่า ผมไม่ได้อัดผ่านหน้ากล้องมาเนาะ <laughs> ผมเลยมาลงเสียงที่หลังนะครับ ที่แรกเลยครับ ถ้ามาจังหวัดน่าน อยากซื้อของฝากอยากซื้อ ซิ่น ซิ่นกระโปรงที่เป็นเอกลักษณ์พื้นเมืองนะทุกคน ก็นี่ก็ถ้าเป็นอำเภอปัวนะครับ ก็แนะนำร้านนี้เลยครับ ลำดวนผ้าทอนะทุกคน มีผ้าทอผ้าซิ่นให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกคนเต็มร้านเลยครับ มันไม่ใช่มีแค่ผ้าเสื้อผ้าทอนะครับทุกคน มีไม่ใช่มีแค่ซิ่นนะครับ มีเสื้อผ้าพื้นเมือง ของจังหวัดน่านครับ เสื้อชนเผ่าเสื้อนู่นเสื้อนี่เยอะครับทุกคน ใครที่สนใจนะครับ สนใจในเรื่องของผ้าทอเนี่ย มาที่นี่ได้นะทุกคนลำดวนผ้าทอนะครับทุกคน คือแบบผ้าเยอะมากครับ ผ้าให้เลือกเยอะมาก แล้วราคาก็แบบเป็นกันเองเนาะไม่แพงมากนะทุกคน โอเคครับ พอเลือกดูผ้าอะไรเสร็จสรรพนะครับ หิวน้ำนะครับ แนะนำเหมือนกันครับ เข้า ข้างๆครับข้างๆลำดวนผ้าทอครับ ก็จะมีร้านกาแฟนะทุกคนมีร้านกาแฟนะทุกคนนะ มีร้านกาแฟไปซื้อน้ำซื้อกาแฟได้ ที่นี่ก็จะมีแบบพวก กาแฟขายนะน้ำกาแฟเมล็ดกาแฟนะครับ แล้วก็พวกของฝากนะต่างๆนะทุกคนสามารถซื้อกลับไปได้นะทุกคนนะ แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปนะครับมุมถ่ายรูปด้านหลังก็เขาก็จะเป็นแบบมุมผ้าทอเนาะผ้าทอยาวๆนะครับทุกคนเป็นมุมถ่ายรูปได้นะทุกคนนะ แล้วก็วิวทิวทัศน์ด้านหลังร้านกาแฟนะครับสามารถไปถ่ายรูปกันได้เนาะก็สวยอยู่นะ เป็นวิวแบบวิวติดเขาติดธรรมชาติด้วยนะทุกคนนะ ครับทุกคนต่อจากร้านกาแฟนะครับ จากร้านผ้าทอเนาะ มาร้านกาแฟนะครับ ต่อจากร้านกาแฟ ตอนนี้เรามาเข้าวัดนะครับ เข้าวัดเข้าวาบ้างกันนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่วัดบ้านปางนะครับอำเภอปัวเนาะจังหวัดน่านนะครับ ทุกคนครับ ที่เรามาวัดนี้คือวัดนี้มีเอกลักษณ์นะทุกคนเนาะ มีจุดเด่นนะครับ อยู่หนึ่งอย่างของวัดนี้นะครับทุกคนนั่นคือ ต้นดิกเดียมนะครับ ทุกคนก็จะเป็นต้นไม้เนาะต้นหนึ่งนะครับทุกคน ที่มีดอกสีเหลืองๆนะครับ ถ้าดอกสีเหลืองเต็มต้นนี่คือจะสวยงามมากนะครับ ทุกคนครับ ทำไมผมถึงมาวัดนี้ครับเพราะต้นดิกเดียมนะครับต้นดิกเดียม ที่ชื่อว่าต้นดิกเดียมเนี่ยเพราะว่า มันสามารถจักจีต้นไม้ได้นะทุกคนนะ พอเราเอามือไปลูบเอามือไปเกามันเนี่ยมันเหมือนต้นไม้มันจักจีเนาะใบมันก็จะสั่นๆใบกับก้านมันก็จะสั่นๆนะทุกคนกิ๊กๆๆนะครับเหมือนคนเรานะครับเหมือนเราคนเราถูกจักจีเนาะ มันก็จะสั่นๆหัวเราะหัวเราะหัวเราะนะทุกคนนะอารมณ์ดีอะไรเงี้ยนะทุกคน ครับ นี่แหละครับ ผมถึงมาวัดนี้เนาะมาลองว่าต้นเด็กเดียมเนี่ย มันสั่นจริงหรือเปล่านะทุกคนอยากเห็นนะอยากเห็นนะโอเค พอได้ลองเสร็จปุ๊บก็รู้แล้วมันสั่นมันสั่นจริงนะทุกคนก็เอามือไปเกาเกาเบาๆนะไม่ใช่เกาแรงๆนะทุกคนนะเกาเบาๆ มันสั่นจริงนะ โอเค ต่อจากต้นเล็กเดียมนะครับ วัดนี้นะครับ แนะนำเลยถ้าใครที่มาถ่ายรูปกับต้นเล็กเดียมแล้วนะครับแนะนำให้ถ่ายรูปกับน้องแมวด้วยนะทุกคนนะ วัดนี้น้องแมวเยอะมากนะทุกคนนะน่ารักน่ารักนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวเราไปกันต่ออีกวัดหนึ่งนะทุกคน อาจจะเป็นวัดสุดท้ายละ วัดหนึ่งนะครับ ไปกันต่อครับ ครับผมเรามาต่อกันที่อีกวัดหนึ่งครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูเก็ตนะครับอำเภอปัวจังหวัดน่านเหมือนกันนะทุกคนนะ วัดนี้นะครับวัดนี้มีเอกลักษณ์ที่วิวสวยนะ วัดสวยด้วยนะครับทุกคน สามารถมาร่วมทำบุญกันได้เนาะ มีทำบุญหลากหลายเลยครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญลงศพมีหมดนะครับทุกคน และจุดเด่นของวัดนี้คือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะทุกคนนะ ด้านหลังวัดนะครับก็จะมีเห็นวิวนะวิวทิวทัศน์ภูเขานะทุกคน มี เขาเรียกว่าอะไรมีที่นั่งเป็นรูปหัวใจให้นั่งถ่ายรูปกันด้วยนะทุกคนนะ แล้วมีต้นไม้ให้นั่งพักร่มเย็นนะครับ วิวสวยมากวัดนี้นะครับทุกคนวัดภูเก็ตนะทุกคน แล้วก็วิวทางขึ้นตรงที่เป็นบันไดนะทุกคนก็จะมีแบบซุ้มนะครับซุ้มต้นไม้ซุ้มดอกไม้ครับให้เราลอดขึ้นจากซุ้มบันไดได้นะโอ้โหสวยมาก ตรงเนี้ยครับทุกคน ต่อจากนั้นครับอย่าลืมนะครับมาวัดแล้วนะครับต้องเข้าไปสักการะนะ สักการะด้านในโบสถ์ด้านในวิหารนะทุกคนนะ ต้องแวะไปทำบุญนะทุกคนนะ เป็นวัดที่น่าทำบุญวัดหนึ่งเลยแล้วก็เป็นหน้าที่วัดที่น่าถ่ายรูปและสวยงามวัดหนึ่งนะทุกคน วิวทิวทัศน์คือดีมากนะทุกคนนะ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนEP ที่3แล้วเนาะสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกคนนะ จะได้กำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนมาดูกันอีกเนาะต่อไปนะทุกคน โอเคครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านมีเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าหรือคลิปหน้าก็ได้นะครับทุกคนโอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ